วัดปากแพรกนั้นตั้งมาตั้งแต่สมัยพระบรมไตรโลกนาถ สมัย อยุธยาเป็นราชธานี ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็เป็นวัดเก่าแก่ของอำเภอปากพนัง ตามประวัติจริงๆก็คือวัดนี้เป็นวัดที่สองของอำเภอปากพนัง วัดนี้ในเมื่อเป็นวัดเก่าแก่ดั้งเดิม ก็มี ครูบาอาจารย์ที่บันทึกไว้ในประวัติ ก็คือเจ้าอาวาสในประวัตินั้นก็จะมี รูปแรก ที่ คือพ่อท่านขาวเท่า พระครูสุกะธรรมวโรภาสซึ่งเป็น อาจารย์ ที่ รักษาคนบ้า พ่อท่านขาวนี้จะรักษาคนบ้าได้ ก็จะ ในเมื่อพ่อท่านขาวมาอยู่ที่นี่เป็นเจ้าอาวาสก็ได้รักษาคนบ้า ในละแวกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็จังหวัดใกล้เคียง ก็จะล่ำลือกันว่าหมอเทวดานะหมอเทวดา พ่อท่านขาวนั้นมีเพื่อนเกลอเขาเรียกเพื่อนเกลอหรือสหธรรมิกอยู่5 รูปด้วยกัน รูปที่1ก็คือพ่อท่านขาว รูปที่2ก็คือพ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน รูปที่3พ่อท่านแดง วัดภูเขาหลักอำเภอทุ่งใหญ่และรูปที่4ก็คือพระครูนนท์ที่อำเภอปากพนัง ตรงบนนี่ก็เรียกว่า5สหายธรรม5สหายธรรมพ่อท่านขาวที่ ไปมาหาสู่ซึ่งกันและกันเป็นเกจิอาจารย์สายใต้ซึ่ง ในยุคนั้นดังมาก วัดปากแพรกนั้นทำไมต้องว่าชื่อว่าปากแพรกเพราะว่าตรงนี้จะมีแม่น้ำอยู่3สายด้วยกัน สายที่1ก็คือแม่น้ำจากอำเภอหัวไทร ไหลลงมามันจบที่แพรกตรงนี้ แล้วก็แม่น้ำอีกแม่น้ำหนึ่งก็คือแม่น้ำจาก อำเภอชะอวด ไหลมาจะผ่านอำเภอเชียรใหญ่แล้วก็มาบรรจบอยู่ที่ปากแพรกแห่งนี้แล้วก็ไหลลงสู่แม่น้ำปากพนัง นะไหลลงสู่แม่น้ำปากพนัง ตรงนี้เป็นสามแพรก ในเมื่อสามแพรกพับก็คล้ายๆ ปากน้ำสามสายมาบรรจบกันหรือปากน้ำสองสายมาบรรจบ หลักฐานโบราณสถานถาวรวัตถุของวัดที่ เป็น มีหลักฐานก็คือ อุโบสถ วัดปากแพรกแห่งนี้ที่สร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเพราะว่าคงหลักฐานเดิมไว้มาตลอด หลังจากนั้นแล้วก็ได้มาบูรณะตั้งแต่สมัย รัชกาลที่ 5 สมเด็จพ่อร.5ผ่าน ล่องเรือผ่านทางทะเล ก็มาตั้งแต่แหลมตะลุมพุกผ่านมาทางนี้แล้วไปออกทางสงขลา ก็เห็นวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลย ดำริให้ทาง พระราชวังได้มาช่วยกันบูรณะวัดแห่งนี้ก็มี หลักฐานก็คือทรงโรมัน
จุดตรงนี้ก็คือ แหล่งน้ำสระโบราณอยู่ประจำวัด1 ไร่เศษนะครับ สมัยก่อนนั้น แถวนี้ก็เรียกว่าน้ำกร่อยหรือน้ำเค็ม สระน้ำแห่งนี้พ่อท่านขาว ขุดไว้ เป็นสระน้ำโบราณ ในเมื่อ คนละแวกนี้นะครับคนละแวกนี้ทั้งฝั่งท่าตีนและท่าหัวนอนจะมาเอาน้ำ ที่นี่ไปกิน นะเพราะไม่รู้จะเอาน้ำไหนก็ต้องมาเอาน้ำที่นี่ไปรับประทานไปดื่มไปหุงข้าวทั้งอาบทั้งกิน ทุกในช่วงหน้าแล้งนี่คนฝั่งท่าหัวนอนก็จะ
ประเพณีที่วัดปากแพรกแห่งนี้คือจัดทอดกฐินตรงกับวันลอยกระทงเดือนที่2ก็วันหลังสุดวันท้ายสุดสุดท้ายเพื่อน ทุกปีนะครับทุกปีหลังจากทอดกฐินเสร็จแล้วก็จะมีประเพณีลอยกระทงที่ท่าน้ำนะครับก็ขอพร